ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไร่สวน channel ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวลอบครับ ลอบดักปลานิลครับผม นี่ก็ก็ลอบวงครับผม ลอบวงก็ นี่ก็ ห้าสิบเซนครับ ก็เตรียมขึ้นโครงไว้อีกครับ นี่ก็ขึ้นแล้ว ขึ้นโครง ที่แรกเอา ที่แรกจะเอา หกซี่แหละครับผม ที่แรกจะใช้หกซี่แหละก็เลยกลัวมันจะ ถี่โพดครับ กลัวมันจะถี่เกิน ก็เลยเหลือห้าซี่ อันนี้ก็ เพิ่มเอาครับ เพิ่มเสาอีกสองเสาครับ นี่ครับหนึ่งสอง สองเสา ให้มัน เป็นรูพอดีครับผม นี่ครับ มันจะพอดีพอดีครับ มันไม่ถ่างไม่ห่างเกินไปครับ ถ้าใส่ กับตัวนี้หรือตัวนี้ ใส่งาตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะ กว้างเกินครับ นี่ครับมันก็จะพอดีพอดี ก็ ตาข่ายที่ใช้ก็ เป็นข่ายคุ้มไก่นะครับ ข่ายคุ้มไก่ เอ้ยไม่ใช่ข่ายคุ้มไก่ข่ายกั้นไก่ หก หกเซน ครึ่งครับ หกเซนห้าหรือ สองนิ้วครึ่งครับ ผมซื้อมาเขาบอกขนาดมาสองนิ้วครึ่งเนาะ ก็ ซื้อมาความยาวทั้งหมด สองเมตร สองเมตรห้าสิบครับ ตาข่ายสองเมตรห้าสิบ ก็มาตัด ตัดเสร็จก็จะได้งาด้วยครับ ส่วนสูง พอตัดตรงนี้เนาะคุมเสร็จปั๊บ อันที่เหลือน่ะเราก็ตัด ก็จะได้มาใส่งาด้วย นี่ครับ จะได้มาใส่งาพอดีเลยนะครับ ก็จะตัดส่วนเกินออกประมาณสองตาครับหนึ่งสองแบบนี้ ส่วนเกินของงานะครับให้มันพอดี มันจะพอดีเลยครับ ไม่ต้องตัดแยกอันใหม่ครับไม่ต้องแบ่งอันใหม่ นี่ก็ส่วนสูงของลอบก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนครับ นี่ครับ ก็สูงระดับ ถึงโอ่งใหญ่พอดีครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซน ความกว้างห้าสิบเซน ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม ก็น่าสนใจก็ ทักกันเข้ามาได้ครับ สนใจลอบทรงนี้ ทรงแบบนี้นะครับ ขนาดเท่านี้ ผมไม่ทำขนาดอื่นครับผม ทำแต่เท่านี้แหละครับ ขนาดอื่นแบบอื่นไม่ทำครับ ทำแต่แบบนี้ ก็สนใจก็ ทักกันเข้ามาได้ครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้าครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็อันเดียวกันแล้วครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้าครับผม ทักมาทางไลน์ได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้าครับผม ทักมาทางไลน์ได้ครับ นี่ขนาดงา งาก็พอดีครับ กำลังพอดีเลย นี่ครับ ตอนแรกจะเอาหย่อนๆกว่านี้หน่อยมันก็เลย <laughs> ไม่รู้ครับมันเหมือนลุงลังครับแต่ว่าดีครับถ้าเป็นหย่อนแบบนี้นะปลาชะโดทุ่งไม่ขาดครับ ถ้าชะโดโดนชะโดเข่านะครับ แต่ว่าชะโดก็ไม่ค่อยเข่าเท่าไรแล้วครับ ไม่รู้เป็นไรทรงแบบนี้ แต่ปลานิลรับรองครับผมปลานิลเข่าดีครับผมเข่าดีลอบตั้งดักง่ายด้วย ดักง่ายกว่าลอบนอนนะครับ หรือว่าแล้วแต่ความถนัดของ คนนะครับผม ชอบทรงไหนลอบแบบไหนแต่ผมทำแต่แบบนี้ครับ ก็ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ก็สวัสดีครับ